วันนี้นะคะมาพบกับจอ LED จาก Samsung ค่ะ เป็น Display รุ่น ห้าสิบ นิ้วนะคะ ที่จะมาช่วยให้งานประชาสัมพันธ์ของคุณผู้ชมเนี่ยโดดเด่นขึ้น ส่วนจะเป็นยังไงบ้างนั้น ติดตามชมคลิปนี้ให้จบค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ BDITCHANNEL แน่นอนว่ามาเจอกับเมย์แบบนี้เนี่ยมีแต่สินค้าดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ แล้วก็เนื้อหาดีๆ มาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาวันนี้นะคะ เมย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆ ไว้ให้ บี ดี ทุกช่องทางด้วยนะคะ เพื่อที่เวลามีคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดค่ะ และที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมและอยู่ข้างๆเมย์ตอนนี้นะคะ ก็คือจอ LED จาก Samsung นะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นขนาด ห้าสิบ นิ้วนะคะ เป็น Full Display เลย สามารถแสดงผลนะคะความละเอียดสูงสุดถึง โฟร์ เค นะคะคุณผู้ชมทำให้งานของคุณผู้ชมเนี่ยโดดเด่นขึ้นนะคะ สีสันสดใสนะคะ ตรงกับค่าที่ตั้งมานะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ การโยนงานขึ้นไปบนนี้เนี่ยคุณผู้ชมลืมภาพการเอาแฟลชไดรฟ์หลาย ๆ อันไปต่อใส่เครื่องได้เลยนะคะ เพราะตัวนี้นะคะเพียงแค่มีโปรแกรมเดียวเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถโยน artwork ขึ้นไปนะคะ ผ่านการเชื่อมต่อ Wi-Fi ค่ะ ข้อดีของเขานะคะคือมันใช้งานง่ายมากค่ะ คนที่ไม่ได้มีความรู้เรื่อง ไอ ที มากมายนะคะ ก็สามารถใช้งานเจ้าตัวนี้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมทสินค้าโปรโมทองค์กรของท่านนะคะ หรือว่าเป็นวิดีโอคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็สามารถทำงานเล่นบนเจ้าตัวนี้ได้นะคะ แล้วอีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ ตัวนี้เมย์ชอบเลยคุณผู้ชมคะ Samsung LED ตัวนี้นะคะทำงานเหมือนกับ Smart ที วี เลยค่ะ การใช้งานง่ายมากๆนะคะ รูปแบบของเขาเนี่ยเหมือนกับ Windows ผสมกับ Android นะคะ สามารถควบคุมผ่านรีโมทแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังสามารถเข้าเบราว์เซอร์ได้ด้วยอ่ะอย่างที่เมย์บอกไปว่ามันใช้งานเหมือน Smart ที วี นะคะ ตัวนี้คุณผู้ชมอาจจะไม่มีเวลาส่งงานขึ้นมานะคะ ก็อัพขึ้น YouTube แล้วก็ใช้เจ้าตัวนี้นะคะ เข้า YouTube แล้วเปิดชิ้นงานผ่าน YouTube ได้เลยนะคะ อัพลงไปเลยนะคะ ความละเอียด สี่ เค ก็แสดงผลได้นะคะ สบายมาก และคุณผู้ชมคะตัวนี้นะคะ เห็นวางแนวตั้งแบบนี้นะคะ ไม่ได้ใช้งานเพียงแค่แนวตั้งนะคะ จบโปรเจกต์นี้แล้วอยากจะแสดงผลแบบแนวนอนในโปรเจกต์ต่อไป เขาก็แสดงผลแบบแนวนอนได้ค่ะ แล้วความชัดไม่มีเปลี่ยนเลยนะคะ ทั้งในแนวนอนและแนวตั้งสุดยอดมากเลยเดี๋ยววันนี้นะคะเมย์จะมาลองใช้งานแบบเปิดผ่าน YouTube ดูนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนน่ะไม่เคยเห็นจอ Display ที่ใช้งานแบบครบฟังก์ชันแบบนี้นะคะ แล้วที่สำคัญราคาไม่ได้แรงมากด้วยนะคะ เอาจริงๆจอประชาสัมพันธ์ขนาด ห้าสิบ นิ้วอ่ะเข้าเบราว์เซอร์ไม่ได้นะ ราคาแพงกว่านี้ก็มีนะคะ เดี๋ยวตัวนี้ใช้งานง่ายนะคะ แสดงผลระดับ โฟร์ เค ได้ เดี๋ยวเมย์ลองใช้ให้ดูค่ะ เราจะลองเข้า YouTube นะคะ เปิดวิดีโอดูนะคะ เราก็แค่ กดเชื่อมต่อนะคะ แล้วก็มาที่แป้นพิมพ์นะคะ แป้นพิมพ์อ๋อหน้าตาของแป้นพิมพ์เนี่ยก็ใช้งานง่ายมากนะคะ เหมือนเราใช้แป้นพิมพ์ Android นะคะ ขนาดเมย์ไม่ได้เคยใช้มาก่อนนะคะ เมย์ยังรู้สึกว่ามันไม่ยากเลยนะคะ คือความความที่ลุงลังของคนที่ทำงานอีเวนต์น่ะจะเข้าใจดีกับคลิปนี้นะคะก็คือการเอางานลูกค้าขึ้นไปแสดงผลบนจอ คือลูกค้าเนี่ยจะเป็นคนละคนกับที่คนที่เราเจ้าของสถานที่ใช่ไหม แล้วเราก็จะต้องแบบไฟล์ที่ลูกค้าทำมานะคะ ไม่สามารถเข้าได้กับจอนี้นะคะ รบกวนลูกค้าอะไร คือมันวุ่นวายมากแล้วอันนี้คือแบบแจ้งลูกค้าแค่ว่าอัพลง YouTube เลยค่ะ เดี๋ยวดึงเข้าจอนี้นะคะ คือมันง่ายมากจริงๆ แป้นพิมพ์นะคะ อย่างที่บอกไปว่าเหมือน Android นะ แล้วเขามีเซตคำสั่งเป็น Google มาให้แล้วนะคะ เอ้ยเซตคำสั่งแบบ dot com www อะไรแบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็พอเราพิมพ์เว็บไซต์เสร็จนะคะ เราก็กด done แค่นั้นค่ะ หรือว่าอาจจะไม่ใช่แค่เฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับจะต้องประชาสัมพันธ์ จะต้องโปรโมทโปรโมทองค์กรก็ได้นะคะ ลูกค้าที่คุณผู้ชมที่เป็น artist จะต้องแสดงผลงานในรูปแบบดิจิตอลเนี่ย แล้วเราต้องการให้สีเนี่ยมันออกมาตรงที่สุด เมย์แนะนำเลยนะ ตัวนี้สีตรงนะคะ สีตรงในระดับดีมากเลยแหละ นี่ขนาดเมย์ยังไม่เคยแบบว่าไม่เคยได้ลองสัมผัสไม่เคยได้ใช้เลยนะคะ มาใช้งานวันนี้มารีวิวแบบพร้อมๆคุณผู้ชมเห็นพร้อมคุณผู้ชมวันนี้เลย ก็ยังรู้สึกแบบว่าเออมันใช้งานง่ายนะ ต้องยอมรับตรงๆว่าสินค้าบางตัวมันไม่ใช่ลายที่เมย์ถนัดใช่ไหมแล้วบางทีอ่ะมันจำเป็นจะต้องแบบศึกษาก่อนลองสัมผัสดูก่อนนะคะพูดกันตรงๆแต่ตัวเนี้ยเอาเอาจริงๆเพิ่งมาเจอกันวันนี้เลยเพิ่งได้เปิดเครื่องวันนี้เลยนะคะ ก็ใช้งานใช้งานเป็นแล้วล่ะคุณผู้ชมดูดิ เนี่ยมันไม่ยากเลยมันเหมือนใช้แท็บเล็ตอ่ะมันมัน smart อ่ะมันเป็นมันเหมือน Android อ่ะ โอ้ คุณผู้ชมดูดิ ถึงแม้ว่ามันจะ crop ให้กลายเป็นแนวตั้งอะค่ะ แต่ความละเอียดยังคงไว้เหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ค่ะ คือเปิด YouTube search จาก YouTube แล้วเปิดที่ทีวีได้เลย คุณผู้ชมด้านหลังนี้ไม่มีต่อคอม ไม่มีต่อโน้ตบุ๊ก ไม่มีเสียบแฟลชไดรฟ์นะคะ เพียงแค่เอาจอนี้นะคะมา เชื่อมต่อ Wi-Fi เท่านั้น Wi-Fi ก็คือหาได้ตามสถานที่ที่เราไปเลยนะคะ หรือจะเตรียมแค่ตัว Hotspot จากโทรศัพท์ของเราตัว Pocket Wi-Fi ของเราไปเท่านั้นนะคะ อัพงานลง Google Drive อัพงานลง YouTube นะคะ แล้วเปิดโชว์แสดงได้เลยนะคะ ลืมความยุ่งยากที่เคยผ่านมาของผู้ชมได้เลย แล้ว BDIT มารีวิวทั้งทีนะเราไม่ได้มาบอกคุณสมบัติผิวเผินแค่นี้แน่นอนนะคะ เดี๋ยววันนี้เมย์มีภาพนะคะ การไปติดตั้งเต้าเจ้าจอตัวนี้ค่ะ เป็นจำนวน ห้า ตัวนะคะ ที่โรงพยาบาลหนองหาน บอกเลยว่าติดออกมาแล้วเนี่ย ยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วประสิทธิภาพของเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวมีภาพการใช้งานหน้างานมาให้ดูเลยนะคะ ไม่มีเมคแน่นอน เพื่อช่วยให้คุณผู้ชมที่กำลังมองหาจอมอนิเตอร์นะคะ ที่ใช้งานง่ายๆเนี่ยไปใช้สำหรับประชาสัมพันธ์องค์กร หรือว่านำเสนองานนะคะ ไปใช้ในอีเวนต์เนี่ยได้ลองตัดสินใจกันนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับบรรยากาศที่เมย์ไปเก็บมาให้ดูนะคะ การติดตั้งเจ้าจอตัวนี้นะคะ ห้า ตัวที่โรงพยาบาลหนองหานนะคะ เรียกได้ว่าออกมายิ่งใหญ่อลังการตื่นเต้น สมประสิทธิภาพมากเลยนะคะ และใครนะสนใจสินค้าตัวนี้นะคะ อยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องไปไหนไกลเลยค่ะ เลื่อนลงไปที่ใต้คลิปนี้นะคะ เมย์ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้ว หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยปรึกษากันก็ได้นะคะ ฟรีค่ะที่ at bd dot co dot th นะคะ หรือจะเป็น Facebook Fanpage BDIT Shop นะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบพิมพ์คุยอยากจะโทรเข้ามาเลยก็ได้เช่นกันค่ะที่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก สาม เก้า ค่ะ หรือว่าจะทักเรามาที่ Shopee Lazada ก็ได้เช่นกันนะคะ Search BDIT Shop ก่อนจากกันไปวันนี้ค่ะ เมย์ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่อง BDITCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆก่อนใครเลย แล้วมีคอนเทนต์ดีๆมาลงนะคะ ทุกวันพฤหัสเสาร์อาทิตย์ ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ซื้อของกับ บี ดี นะคะ ไม่ต้องห่วง เราบริการลูกค้าหลังการขายนะคะ ไม่มีทิ้งแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะ เมย์ขอตัวลาไปก่อน เรื่องไอทีไว้ใจ บี ดี ค่ะ เพื่อนๆ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม BDITCHANNEL นะคะ เพราะว่าเมย์จะนำสินค้าไอทีดีๆ ข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้ทุกสัปดาห์เลยค่ะ